ที่เราจะนำเสนอวันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับเป็นหนังใหม่
ครับ
หนังใหม่ที่เข้าสัปดาห์นี้นะหนังใหม่ที่เข้าสัปดาห์นี้วันที่ 18นะครับ8เดือนมิถุนายนจริงๆเรามีหนังใหม่อยู่ประมาณ5เรื่อง5เรื่องนะครับ
อ่า ห้าเรื่องก็โอเคนะถือว่า
เยอะกว่าสัปดาห์ที่แล้ว
ใช่ถือว่าน่าจะเยอะขึ้นตามลำดับละ
ครับมีเรื่องอะไรบ้างเราไล่เรียงกันเลยนะครับก็เรื่องแรกกันอากิมโบโทษทีมือพี่ไม่ว่าง
ขอเป็นขอชื่อไทยเวอร์ชันแบบ สมมุติว่าอ่านสปอตชื่อไทย
กันอากิมโบโทษทีมือพี่ไม่ว่าง
อันนี้หนังฮ่องกงหรือว่าหนังอะไรครับ
ก็ชื่อมันก็คล้ายๆนะ
อ๋ออ่าอ่า
แต่ก่อนหน้านี้มีอะไรขอโทษทีปืนพี่มันลั่น
อ่าอ่าใช่ใช่
อันนี้ขอโทษทีมือพี่ไม่ว่าง เรื่องราวเป็นไงครับ
หนังครับเล่าถึงไมล์คือเหมือนแกเป็นนักพัฒนาวิดีโอเกมแล้วแกเป็นสายเกรียนวันดีคืนดีแกหลับไปแล้วแกตื่นขึ้นมามือแกถูกดัดแปลงมีปืนติดอยู่ที่มือแก
ครับ ถูกดัดแปลงแล้วก็มีปืนติดอยู่ที่มือผมเห็นโปสเตอร์กับ trailer
ใช่ใช่แล้วก็เหมือนแกต้องกลายเป็นว่าแกต้องเข้าไปแข่งขันในเกม อ่าเป็นทั้งแอคชั่นเป็นทั้ง e-sport แล้วก็มีความกวนๆ
ครับ
เรียกว่าครบรสเกรียนๆล่ะ
คนที่ชอบแดเนียล แรดคลิฟ
ใช่จากแฮร์รี่พอตเตอร์นะ
นะ ลองดูเปลี่ยน character ดูบ้าง
ใช่
แล้วผมก็คิดว่าหนังน่าจะเวียดอยู่พอสมควร
ใช่ใช่จะ
ดูจากตัวอย่างน่าจะสนุ
น่าจะสนุกเอาบันเทิงได้ล่ะ
กมันฮานะครับก็อาทิตย์นี้ใครว่างก็ลองเช็ครอบเช็คโรงกันในโรงภาพยนตร์นะครับอีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
A Hidden Life นะครับโอ้โหอันนี้ต้องเขาเรียกว่าอธิบายยาก
อืม
เวลาหนังของเทอร์เรนซ์มาลิกเนี่ยมีเรื่องย่อเนี่ย
จริงๆไม่ต้องรู้ก็ได้
จริงๆไม่ต้อง
<laughs> ไม่ค่อยมีผล
ผมว่าการดูหนัง Hidden Life ของเทอร์เรนซ์มาลิกเนี่ยเราเข้าไปเสพบทกวี
ใช่
ผ่าน visual
ครับ
ในภาพ
แล้วก็เสียงซาวประกอบ
เสียงบรรยายไม่ว่าเขาจะเอาน้ำตกไหลหรือเอาอะไรก็แล้วแต่
อ่า เอามือเนี่ยลูดไปตามใบหญ้า
เรื่อง
อ่า
ว่าเขาจะสื่อสารอะไรเพราะฉะนั้นการเตรียมตัวที่ดีคือการปล่อยจิตใจว่างนอนหลับให้เต็มที่
ครับ
แล้วก็เข้าไปดูหนังเทอร์เรนซ์มาลิกจริงๆหนังเทอร์เรนซ์มาลิกนี่ต้องบอกว่าวนเวียนเข้าบ้านเรา
ใช่ มาเรื่อยๆนะ
มาเรื่อยๆคือคนโชคดีนะครับคนดูหนังบ้านเราเนี่ยได้ดูหนังเทอร์เรนซ์มาลิกนี่เยอะพอสมควร
อ่า ถือว่าแทบครบนะ
แทบครบผมว่าก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ไม่น่าพลาดสำหรับคนที่ชอบคอหนังคุณภาพแล้วกัน
ใช่แล้วก็
A Hidden Life
อันนี้บอกนิดนึงว่าเฉพาะที่เฮาส์สามย่านนะที่แจ้งมาครับ
ไปโรงอื่นไม่ดูนะ
ใช่
อีกเรื่องหนึ่งก็เป็นหนังเพลงเหมือนกัน
ค รับ
I Still Believe จะรักให้ร้องจะร้องให้รัก แหมผมชอบชื่อไทยนี้คล้ายๆพวกหลังรถสิบล้อ
อ่าเหมือนชื่อเนี่ยคลังสหนี่เขาเหมือนมีการเล่นเกมนะใช่แล้วก็เหมือนให้คนช่วยกันตั้งชื่อกันมา
อ๋อของสหอ๋อครับ อ๋อเขาเลยเลือกชื่อนี้
อ่าถือว่า
มันคล้ายๆรถสิบล้อ ผมเคยอ่านบท
แต่ถือว่าไอเดียโอเคนะ
อืม
ถือว่าโอเคเลยแล้วก็สอดคล้องกับเรื่องเพราะว่าหนังเนี่ยเล่าดัดแปลงมาจากชีวิตจริงของศิลปินคริสเตียนร็อกนะครับชื่อเจเรมี่แคมป์
อ๋อสร้างจากชีวิตจริง
สร้างจากชีวิตจริงคือแกเคยมีคนรักชื่อเมลิซ่าก็คือแต่งงานกันทั้งที่ผู้หญิงเนี่ยป่วยเป็นมะเร็งรังไข่นะแล้วก็
อืม อ๋อครับ อืม
อาจจะอยู่ได้อีกไม่นาน
ก็เดี๋ยวเพิ่มเติมหน่อยคริสเตียนร็อกนี่มันเป็นไงฮะ
คริสเตียนร็อกนี่คือเป็นเพลงร็อกแต่ว่าเนื้อหาเนี่ยอาจจะพูดถึงการสรรเสริญพระเจ้าพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับศาสนาคริสต์อะไรเงี้ยครับ
อ๋อผมเคยฟังอยู่น่าจะเป็นพวกวงครีด
อ่าใช่ใช่
อ่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ก็สำหรับคนที่ชอบเรื่องราวดราม่า
หรือว่าโรแมนติกนะ
แล้วก็เพลงไพเราะผมว่า I Still Believe เป็นตัวเลือกหนึ่ง
ใช่ ครับส่วนเสริมนิดนึงครับเหมือนตัวพระเอกเนี่ยได้นักแสดงนำจากซีรีส์Riverdale ซึ่งใน
นะครับ อ๋อ
Netflix
อ๋อครับครับ
มานำแสดงใครเป็นแฟน Riverdale ก็ไปดูได้
ครับเรื่องต่อไปครับFantasy Island เกาะสวรรค์เกมนรกภาพยนตร์สยองขวัญเรื่องใหม่จาก Blumhouse Production
ชื่อนี้ก็ถือว่าเริ่มคุ้นเคยกับคอหนังบ้านเรานะ
คือโลโก้เนี้ยถ้าคุณไปดูหนังในโรงภาพยนตร์อ่ะคือ Blumhouse ขึ้นมาเนี่ยคือใครหลอกให้คุณไปดูหนังโรแมนติกอ่ะ
ครับ ไม่ใช่แหละ
คุณบ้องมันได้เลย <laughs> เพราะว่าถ้ามันโลโก้
<laughs>
Blumhouse ขึ้นเนี่ยหนังผีแล้วก็เป็นหนังผีที่ต้องบอกว่าเชื่อใจในความสั่นประสาท
หนังผี อ่าใช่
หรือน่ากลัวในแบบเขาเรียกว่าเป็นหนังผีชั้นดีนะ
ใช่แล้วก็เหมือนเอกลักษณ์เขาคือเป็นหนังสยองขวัญที่ทุนสร้างไม่สูงนะแต่ว่าขายไอเดียหรือว่าอย่างน้อยก็ดูเอาบันเทิงได้แหละ
อ่า อ่า มีผลงานสร้างชื่อหลายเรื่อง Get Out อย่างเงี้ย
ครับ นี่ก็ระดับไปถึงออสการ์นะ
คือทั้งหนังได้คุณภาพ
ครับ
แล้วก็เรื่องรายได้
ใช่
ไปด้วยกันอ่ะเรื่องนี้เกี่ยวกับอะไรครับ Fantasy Island
ดัดแปลงมาจากซีรีส์สมัยก่อนนะครับใช้ชื่อเดียวกันเลยแล้วก็หนังพูดถึงกลุ่มคนนะครับที่เหมือนไปเที่ยวที่เกาะแห่งเนี้ยแล้วก็ใครที่นึกอยากได้อะไรเกาะแห่งนี้ก็จะบันดาลให้แต่เหมือนกับว่าเบื้องลึกเบื้องหลังของเกาะแห่งเนี้ยมีความสยองขวัญรออยู่อันนี้ก็ต้องไปติดตามนะว่า
อื ม มัน เหมือนเกมแต่ว่ายังไงก็มีความสยองอยู่
ใช่ยังไงต้อง
อย่าไปดูแค่ว่าบางคนบอกว่าเป็นเกาะแล้วไปดูชุดว่ายน้ำมีเหรอมีเหรอมีหนังที่มันมีถ่ายเกาะมันต้องมีชุดว่ายน้ำบ้าง
ก็มีถามว่ามี ใช่
อ่ะงั้นคนที่ชอบชุดว่ายน้ำ
อ่า
<laughs> คนที่ชอบหนังสยองขวัญ
แต่
Fantasy Island ซึ่งก็เป็นตัวเลือก
แต่ถ้าจะคุณจะดูช่วยน้ำนี่ลงทุนเพื่อไปดูขนาดนั้นเลย
การดูจอใหญ่ๆ
อ๋อ
ชุดว่ายน้ำจอใหญ่ๆบางทีผมก็เป็นตัวเลือกแรกก็ได้
อ่า ครับ
นะครับอ่ะใครที่ชอบหนังสยองขวัญ Fantasy Island นะครับก็เช็ครอบเช็คโรงกัน
ครับผม ครับ
นะครับเรื่องสุดท้ายเอมมาจากวรรณกรรมคลาสสิกโดยเจนออสตินสู่ภาพยนตร์โรแมนติกคอมเมดี้จริงๆแล้วเอมมาเนี่ยผมเคยคุ้นๆเคยมีภาพยนตร์ชื่อเอมมา
ครับ ครับ ใช่
ที่กวินเนตแพทโทเล่น
คือเรื่องเดียวกันเลยแต่ว่าอันเนี้ยคือหยิบมาจากวรรณกรรมเรื่องเดียวกันแล้วก็มาดัดแปลงใหม่
อ๋อ พูดถึงเจนออสตินสักนิดหนึ่งคุณแอเจนออสตินนี่ถ้าเราบอกว่าวรรณกรรมโดยเจนออสตินเรื่องที่โดนถ่ายทอดเป็นภาพยนตร์อะเรื่องฮิตๆมีอะไรบ้าง
ครับ ครับ ถ้าคอหนังบ้านเรานี่น่าจะเคยดูนะ Pride and Prejudice นะ
โอ้
อย่างน้อยก็น่าจะทันเวอร์ชั่นของเคียร่าไนลี่
โอ้มีอันนี้ถูกทำเป็นภาพยนตร์หลายครั้ง
ใช่หรือว่า
And Prejudice
ดัดแปลงที่ว่าไปเจอกับซอมบี้ก็มีนะ
อ๋อเพิ่งล่าสุดไม่นานนี้ไม่นานนี้มาก
ใช่ครับไม่นานนี้ครับผม
อ่ะครับเอมม่าเป็นเรื่อง
เอมม่าครับเล่าถึงผู้หญิงชื่อเอมม่าวูดเฮาส์ก็คือนางก็เป็นเหมือนผู้หญิงที่ร่ำรวยแก่นๆแหละ
อืม
แต่ว่านางก็ต้องต่อสู้กับเส้นทางของตัวเองเพื่อที่จะแบบเติบโตรวมไปถึงว่านางก็ถูกบังคับให้จับคู่ด้วยอะไรด้วย
ครับ
ก็เป็นหนังความเฟมินิสต์สูงนิดนึงนะ
ครับก็เป็นเรื่องของเด็กสาวละ
ครับ
แล้วนักแสดงเป็นไงเห็นคุณชอบมาก
โอ้ชอบมาก
อ้าว
ต้องบอกว่าผมนี่รักเขาเลย
บรรยายเลยบรรยายไป
รักเขาเลยนะครับคุณเอสก็คือน้องอัญญาเทเลอร์จอยนะ
บรรยายไป ครับจากสปลิต
จาก Split นะใครที่รอ New Mutant แล้วไม่เข้าสักทีก็มาดูผลงานน้องได้ใช่จากเอมม่านะ
เอาดูเรื่องนี้ก่อน อันนี้ชอบส่วนตัว
ชอบส่วนตัวเลย
ก็ทั้งหมด5เรื่องถูกไหมฮะ5เรื่องของหนังเข้าใหม่สัปดาห์นี้ก็ใครชอบเรื่องไหนก็เช็ครอบเช็คโรงกันที่โรงภาพยนตร์
ครับ